เต็มเฮอละมั้ง
ก็ฝากพินิจบอกว่าเอาเผื่อด้วยนะ
ไม่เป็นไรเราก็
สวัสดีค่ะ
เผื่อของเราไปด้วย
ทั้งมะม่วงทั้งเราหาโคก
ฝากกันแล้ว
เออ
เต็มไปเฮ้อ
ฝากกันแล้วว่าเผื่อด้วย
ไป
ของเรามีครกใหญ่
โอ้ห้องใหญ่นี่เหรอเราน่ะแล้วขาตั้งโค้งเราไม่เอาไปเหรอนี่เหรอ
เออเอานี่แหละ
ขาตั้งโคกก็ต้องเอาไป
ครกใหญ่มันใส่ได้ไม่ได้นะนั่นน่ะใส่ได้
มันจะได้ไม่เหนื่อย
ใส่นี้ไม่ได้เหรอ
เอาโคกตัวนี้เราไป
ไม่รู้ว่าลงสิป้า
ตัวนี้ก็แยกก็เดี๋ยว
ใส่ได้ไหม
ได้สิก้นมันน่าจะได้อยู่
ต้องไว้ใจคนตำนะ
ได้มันได้
คนตำบอกว่าได้ได้
เคยใส่อยู่เด้
เออ
เอา
อันนี้ไป
เดี๋ยวดูกัน เราเข้าถุงผ้าไหมก่อน
เออ
ถ้าความแน่ใจกับ
อ่ะ
ไม่เราไม่รู้หรือว่าเขา
ความแน่ใจ
ไป
จอดอยู่ตรงนี้
ไอ้คนปลาร้าคนบนส่วนคนนี้รถที่วัดใส่นี่ได้หน่อย อุปกรณ์ตำ
ผสมปลาร้าขึ้นรถตู้ป่ะ
เห็นไหมเราไม่ได้ตำตรงออฟฟิศแล้วก็ไปตำที่การบุญ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวค่ะ
ปลาร้า คือเราชอบบุญ
เตรียมของค่ะ
อันนั้นก็
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
เพื่อนที่ถอยรถมานี่เด้
ถอยมา ไม่ เสือไปช่วยคนปลาร้าขึ้น
แห่ต้นนี่หมายถึงว่า
ไปคนปลาร้าขึ้น
เราเอาขัน นี่เอาขันนี้ดีกว่าเอาใส่ข้าว
เสือ ที่เขียนคำว่าโรงทานกับของแม่สนิทด้วย
นี่ไง แรมไหม
แรม
นี่ไง
มาก
นอกนั้นไม่ใช่เลยนอกนั้นไม่ใช่
เป็นไงล่ะ
นี่ขันห้าทำอะไรขันห้าเนี่ย
เลิศ
เอาข้าวสารใส่นี่หน่อย
เลิศมาก
เราจะเอาต้นนี้แห่ด้วยใช่ไหม เราแห่ต้นมาด้วยไหม ค่อยมีแต่แบงค์พันเหรอไม่มีแบงค์ย่อยเหรอที่ว่าจะมีแบงค์ย่อยแรก
จะเมื่อคืนไง
ป้าที่เมื่อเช้าป้าจัดใส่กองโรงทานหมดเลยเขาไปแล้วเนี่ย
ไปบอกเลยก็แบ่งให้สองกองไง
นั่นแหละหนูบอกเขาแล้วเมื่อกี้น่ะบอกเสือแล้วเมื่อกี้
ที่ลืมไป
อ่ะ
เผื่อมันไม่แน่นอนเผื่อไปหมด
โอเค
เอาคนไปหมด ไปป้าไปดูก็ได้ถ้างั้นน่ะ
เอานี่
อ่ะป้าไป
แต่เดี๋ยวเอาขันนี้
นี่เอา
เดี๋ยวหนูไป
ไปด้วยเพราะขันนี้
คนของขึ้นรถ
เอาคนของ
ล้างแล้วเรียบร้อย
ไปคนขึ้น
เสียต้นของเขา
เดี๋ยว
นี่เอานี่ด้วยนะ
ค่อยไปไอ้นั่นก่อน ค่อยไปเปิดประตูก่อน
เสียบต้นเที่ยวขันใส่ข้าวสารเนี่ย
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนป้าเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้นั่นก่อนมันไม่มีอะไรจะเสียบเลย
พวกนี้เหรอ ฮะไม่ย่อยเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อพุ่มก่อน มีตังค์นี้เดี๋ยวว่า
เดี๋ยววิ่งไปเปิด
ใส่
เดี๋ยวก่อน
ประตูก่อนนะคะ
ข้าวสารใส่แล้วก็ต้นนี้เสียบก็ได้นะจะไปซื้อพุ่มทำไม
โอ้ทำให้มันดีๆหน่อย
ขนของขึ้นรถนะคะ
เออเอาไว้
ไป
ยาที่บอก
เดี๋ยวแม่ดาต้องวิ่งไปเปิดประตูก่อนนะคะ โอ้โหดูหมามันลากข้าวของแม่ดา เพราะว่าเราจะต้องขนน้ำปลาร้านะคะ ขึ้นรถนะคะ เปิดประตูก่อน ไหนเปิดประตูทางไหน เปิดประตูทางนี้ เฮ้ยเจ้าหมานี่แหละนี่ ที่ขโมยน่ะ3 ตัวนี่แหละ นะวิ่งเปิดประตูก่อนนะ
จะเข้ามาเอาน้ำปลาร้า
โอ้ ขนน้ำปลาร้าขึ้นรถ
แค่สองกองนี่นะแค่สองกองนี่นะ
จ้า
ตอนนี้ยังไม่ใช่ อันนี้ต้องแยก
เดี๋ยวมาขาตั้งต้น
อันนี้เนาะเออนั่นแหละ
ต่อประดาเขา
ไปเออ
เสือมาต่อต่อต่อ
มาต่อ
ต่อ
นี่ใครอยากต่อยาชิ
ต่อ ดูนี่ก็จะดีเลย
นี่ไวเลย อ๋อนี่ นี่ด้วย
อ่ะไป
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญทุกท่านนะครับผมนะ ที่ร่วมลงทานนะ แล้วก็มีเงินสดอีก 3-4 ท่านอยู่กับพี่นวัด เมื่อคืนนี้
ร่วมบุญใช่ไหม
ใช่
ป้าก็มี
ร่วมบุญลงทานเพราะว่า
ร่วมบุญลงทานเหรอ
ตอนที่เราไลฟ์สดบอกบุญเมื่อคืนน่ะ บางท่านก็มีทั้งติดต้นกันแล้วก็มีทั้งโรงทานต่างหาก
ของย่าก็มีติดต้นกัน
เขียนชื่อไว้แล้วก็แยกเงินเลย
นั่นแหละลงชื่อ
เอาเงินร่วมลงทานใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ก่อนนะคะ
ไม่เต็มแล้ว
โอ้ยไม่ได้
เหรอแต่ไม่งั้นมันยังอีกตั้งสูง
โอ้
โอ้ยก็ถึงรถตามรถตู้
ค่อยก็เต็มตรงไหน
ก็เห็นว่ามันเต็มแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเวลาลุงจัดกระเป๋าเหรอ
โอ้ย
เวลาเดินทางเห็นไหมลุงจัดกระเป๋าได้เป็น10 ใบนะ
ฉันไปยัด ผ้าห่ม เจ้าผ้าห่มไปเหนือจะไม่ได้ดูหรือว่ามันขนาดไหน
ดาดา
ย เขาคิดว่าจะเอาไปหมดไหมนี่เต็มแล้ว โอ้โหตำ2 วันก็ จะหมดไหมเนี่ย
โอ้ย
แบ่งกัน
เอ๊ะ200นี้ยังไงป้า
ก็เหมือนกัน
อ๋อขึ้นเหมือนกัน
ห้าแพ็คคือ60ใช่ไหม ห้าแพ็คคือ60 60ขวดใช่ไหม
เฮ้ยห้าแพ็ค
มานี่มานี่เสือมานี่
ห้าแพ็คห้าหก30 30ขวด
พี่แอนนับยังไงวะเนี่ย
ห้าแพ็ค
หันให้ใน
ห้าแพ็ค 30ขวด
พี่แอนนับกองละ 60
ไม่ได้ ได้
ฮะ
5 30
หันให้เนี่ย
เออเออ
ใช่
กล้องคอยกล้องคอย
เออเห็นเห็นเห็น
มันนับดูที่ไม่ครบใช่ป่ะใช่ไหม
หันหันหันนี่หันไปหาป้า
จะนับยังไง
หันไปหาป้าเลย
อันนี้คือ60ไหม
หันขากล้องด้วยมันไม่ได้
คือหกแพ็คอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า 30
หกแพ็คอะ 30
เออเออหันไปเลยเออหันไปเลย
นี่ไงแพ็คละ 30 เนี่ย
แสดงว่านี่ก็คือ
โอเคเขาแยกสีมั้งป้า
นะ
อ่า
อันนี้คือ60
นี่ไง อ่า
อ่ะ60
เขาแยกสีมั้ง
อันนี้คือ120อันนี้โอเคนั่นน่ะก็ได้ไปแล้วอันนี้รวมกันโอเคโอเค
อืมแล้วสรุปว่า
ครบอยู่ ครบ
เอาไปหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อของคุณแม่สนิท200
ใช่
โอเคเอา ได้หันหลัง มันจะได้ภาพสวยไง
อ๋อ
แล้วภาพสวย
จะหันตูดอยู่เรื่อย
หันตูดใส่
ก็ถ้าเรามันไม่หมดก็เอาถวายวัดเลยของเราอ่ะใช่ไหม แจกหนูแจกคนแจกคนต่างหากแล้วเนี่ยไม่หมดก็ถวายวัด เนาะ
เสียงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันกินมา
รถก็
เสียงคุณ
ไปก่อนเหรอ
คือ
วัฒน์เหรอ
อ่ะแกไปก่อน
อ๋อแกไปก่อน เอา
มาทีละแพ็คง่ายกว่า
อืม
เวลา
หมดแล้วโอ้โห
หมด ขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
ไป
เครื่องของประดาดิ
ฮะ
อืม
เครื่องของประดาใช่ไหม
เครื่องของประดายังอยู่แต่ปุ๊บ
ฮะ
ค่อยลืมกระพายมา แบกมาเปิดประตู
ลืมอะไรนะ
ไปเอา
แบกมาเปิดประตูแล้วลืมกระพายอ๋อนี่เดี๋ยวนี่กระพายมาแล้วกระพายมาแล้วแต่ว่ารองเท้าค่อยไม่มีนี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะโอ้โหอัดได้เต็มเลยนะคะ
ลืมกระเป๋า